สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้เป็นวันแรกครับที่ผมออกจากงานประจำครับ แล้วก็กำลังจะมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวครับ ผมยืนอยู่ที่ปากซอยเทพกุญชรสี่ครับ ถนนเทพกุญชรสองครับ ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นทางที่จะไปตลาดไอยาลา แล้วก็ตลาดไทนะครับ ตรงปากซอยเทพกุญชรสี่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ผมจะก่อสร้างเป็นร้านคาเฟ่ครับ จะมีรูปแบบของการตั้งอาคารเป็นอาคารน็อกดาวน์นะครับ ซึ่งจะอยู่บนเนินดินสูงประมาณเกือบเกือบสองเมตรครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาข้างในซอยครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นจุดที่ผมได้ถมดินไว้ครับ ก็มีความสูงประมาณเกือบเกือบสองเมตรครับ ข้างหน้านี่จะเป็นต้นจามจุรีครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ครับ เป็นบ่อน้ำเล็กๆครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นบ่อน้ำเท่าไหร่เนื่องจากผมปล่อยให้มีต้นกกขึ้นไว้ครับ ในบ่อน้ำนี่ตอนนี้มีปลาอยู่ ก็เลยจำเป็นต้องให้มันมีต้นกกก่อนเดี๋ยวจะเกิดการหายได้ครับ ผมเดินขึ้นมาบนเนินแล้วครับ บนพื้นที่ดินที่ได้ถมไว้ครับ บริเวณนี้ ตอนนี้ใต้ตั้งตั้งกรอบที่จะเป็นลักษณะของตัวอาคารครับ อาคารก็จะมีความกว้าง สี่ เมตรคูณหก เมตรครับ แล้วมีระเบียงด้านหน้า สอง เมตรคูณหก เมตร แล้วก็ระเบียงด้านหลังอีก สาม เมตรคูณหก เมตรครับ ผมให้ดูครับ ตอนนี้จะเป็นตอนเช้าครับ เวลาประมาณ เก้าโมงสิบสอง นาทีครับ จะสังเกตเห็นได้ครับว่ามีร่มเงาของต้นจามจุรีครับ บางอยู่ เพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เวลา เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้านะครับ ตรงนี้จะเป็นซอยเทพกุญชรสี่ครับ ต่อไปก็จะมีการพัฒนาถนนให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นครับ ของเดิมปัจจุบันนี้ยังเป็นลูกรังอยู่ครับ ก็จะเกิดมีน้ำขังได้ แต่ต่อไปก็จะมีการพัฒนาครับ ให้ดีขึ้น มองไปข้างหลังครับ จะเป็นพื้นที่ว่างอีกพื้นที่หนึ่งครับ ซึ่งมีการถมดินไว้แล้วเช่นกัน ก็มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เซนจากพื้นถนนในซอยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดก่อสร้างอีกอันหนึ่งจะเป็นลักษณะของอาคาร เดลี่โฮม ครับ ผมจะเปิดเป็นลักษณะของ Camping Zone ใน Camping Zone นี้ก็จะมีพื้นที่ที่สำหรับให้นั่งพักผ่อนกันได้ครับ แล้วก็มีร้านจำหน่ายอาหารให้รับประทานกันครับ แล้วก็จุดถ่ายภาพครับ ในอาคารก็สามารถที่จะนั่งพักผ่อนหรือทำงานกันได้นะครับ ซึ่งโครงการด้านหลังนี้ก็จะทำหลังจากที่ด้านหน้าได้วางอาคารไปแล้วครับ ตอนนี้ผมหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกครับ ซึ่งจะเป็นถนนเทพกุญชรสองวิ่งเข้าไปทางตลาดอายาลา แล้วก็ตลาดไทยครับ ฝั่งขวาจะเป็นทางวิ่งออกไปถนนคลองหลวงนะครับ สำหรับโครงการคาเฟ่ที่ซอยเทพกุญชรสี่ตรงนี้ ก็คาดว่าน่าจะเปิดตัวได้ประมาณกลางๆปีครับผม พื้นที่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นพื้นที่รวมของภูมิอำไพฟาร์มครับ ภูมิอำไพฟาร์มก็จะมีลักษณะของการที่เป็นฟาร์มผสมผสานครับ มีหลากหลายรูปแบบครับ จะเน้นทางด้านของออร์แกนิก ถ้ามองไปด้านหลังจะเห็นมีโรงเรือนครับ ซึ่งผมได้ทำไว้แล้วสามโรงเรือน และหลังโรงเรือนก็จะเป็นพื้นที่ดิน ที่เรามีการปลูกต้นไม้ แล้วก็จะต่อไปก็จะมีการปลูกพืชผักนานาชนิดครับ ที่จะเอามาจำหน่ายแล้วก็แปลเป็นผลิตภัณฑ์ สำเร็จรูปครับสำหรับบริการลูกค้าในอนาคตครับ ผมให้ชม ภาพแนวกว้างนะครับ นี่นะครับเป็นถนนเส้นเทพกุญชรสองครับ ครับ ผมก็จะมีการอัปเดต ในการก่อสร้างตัวคาเฟ่ที่นี่นะครับ เรื่อยๆครับยังไงแล้วก็ติดตามชมกันต่อต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ